สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสหรือว่าโชคลาภก็มาดูได้กันคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้ วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทางด้านที่บอกไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น ID Line หรือหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ ดวงวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่า โชคลาภมีหรือไม่มาดูกันนะครับ ชาววันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงมี จุดที่ดีนะครับนั่นคือความสมหวังมีโอกาสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือความรักนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับนั่นคือ4เหรียญ เรื่องเงินนะครับวันนี้ก็มี ช่วงเวลาที่ท่านจะต้องดูแลบริหารจัดการนะครับเพื่อให้การเงินของท่านเกิดความมั่นคงต่อไปนะครับไม่ว่าจะรายรับรายจ่ายคือมีแนวโน้มนะครับในการที่จะตรวจสอบดูแลและก็วางแผนมากขึ้น ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น6เหรียญนะครับเรื่องเงินก็ยังมี ความคล่องนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาตลอดด้วยมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับมีคน อุปถัมภ์หรือไม่ก็จะเป็นสะพานของการเงินด้วยคือได้มาทำบุญกุศลหรือไม่ก็แบ่งปันคนอื่นเป็นช่วงเวลาที่มีแนวโน้มจะได้ดูแลนะครับคนอื่นอยู่ด้วย ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3 กันนะครับเป็น10ถ้วย เรื่องราวที่ดีนะครับโอกาสการงานการเงินความรักจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับรวมทั้งเรื่องความสำเร็จที่น่าพอใจนะครับจะตามมาด้วยคำว่างานฉลองงานเลี้ยง และก็มีคนเข้ามาร่วมงานจำนวนไม่น้อยด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภนะครับเป็นสี่ไม้เท้านะครับโอกาสก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านที่รอสิ่งใดนะครับที่ดีๆมีโอกาสจะได้รับนะครับไม่ว่ารองานรอเงินรอความรักนะครับรวมทั้งสิ่งดีๆโชคลาภก็มีโอกาสที่จะหมุนเข้ามานะครับ สรุปดวงคนวันอาทิตย์วันนี้ดวงดีมีจุดที่เขาเรียกว่าจุดของความเข้มแข็งจุดของโอกาสที่จะเข้ามานะครับการงานการเงินความรักอยู่ในช่วงเวลาที่ก้าวหน้าเติบโตต่อไปได้นะครับหรือไม่คนที่รองานรอเงินรอคนรักก็จะสมหวังตามมาด้วยคำว่าความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานเลี้ยงความพออกความพอใจและความสุขที่ตามเข้ามานะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันจันทร์นะครับวันนี้ก็จะมีเรื่องของโอกาสนะครับแนวโน้มที่ท่านจะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีการงานที่รุ่งเรืองขึ้นก็เปิดกว้างขึ้นมานะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาทำให้เครียดได้ รายละเอียดต่างๆของดวงนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ7ถ้วย ประเด็นความคิดนะครับบางทีท่านอาจจะคิดเยอะคิดมากบางทีสับสนอยู่กับเรื่องบางเรื่องแล้วหาทางออกไม่เจอนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น9ดาบนะครับนี่ก็เป็นเรื่องความเครียดตามมานะครับเหตุการณ์สถานการณ์ ที่มันเกิดขึ้นมานะครับก็จะส่งผลกระทบ ต่อภาระหน้าที่ประจำวันนะครับไม่ว่าเกี่ยวกับงานการเงินหรือว่าการดำเนินชีวิตนะครับเรื่องที่อาจจะไม่ ใช่ปัญหาที่มันเข้ามาก่อนหน้านี้แต่ว่าอาจจะเข้ามาแบบเหตุการณ์เฉพาะหน้าก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเชื่อมโยงมาถึงปัญหาสุขภาพด้วย ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเมจิเชียนนะครับเป็นดวงคนที่จะประสบความสำเร็จในเส้นทางของการงานนะครับท่านจะมีทักษะมีความสามารถมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับจะมีชื่อเสียงด้วยบางคนก็จะเน้นไปเรื่องของความลึกลับความเร้นลับเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับจุดดีคือจะมีโอกาส สร้างงานให้มั่นคงได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบท่านอาจจะปล่อยวางหรือว่าจะเลิกทำอะไรแบบรวดเร็วก็เป็นไปได้นะครับการเงินดีขึ้นแต่ว่า เรื่องของรายจ่ายท่านก็อาจจะใช้จ่ายเยอะนะครับประเด็นความรักอาจจะยังไม่ลงตัวในช่วงนี้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภนะครับเป็น justice โอกาสดีคือการแก้ไขปัญหา อะไรที่ไม่ดีอะไรที่ผิดพลาดมาก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีช่วงเวลาที่แก้ไขได้จัดการได้แล้วก็เริ่มต้นทำสัญญาใหม่ๆได้ครับ สรุปดวงคนวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของท่านมีแนวโน้มที่จะมีโอกาสในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพให้โดดเด่นมั่นคงขึ้นนะครับและก็มีทรัพย์สินรายได้ไหลเข้ามาด้วยมีชื่อเสียงมีความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ว่าบางทีท่านอาจจะปล่อยวางหรือไม่ก็ไม่ทำแบบง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีความเครียดจากเหตุการณ์สถานการณ์รอบๆตัวคิดเยอะคิดมากสับสนก็จะเป็นเรื่องที่ท่านอาจจะเจอได้นะครับแต่โอกาสคือการแก้ไขปัญหาและก็พบแนวทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันอังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ ชาววันอังคารนะครับวันนี้จะมีข่าวดีๆ ใครที่รอโอกาสจะได้รับความสมหวังนะครับมีเรื่องของบุญกุศลส่งเสริมด้วยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกื้อหนุนรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ10เหรียญเส้นทางการงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับท่านจะบริหารงานด้วยความมั่นคงมีการวางแผนจัดระบบของการงานได้ดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับและมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินด้วย10เหรียญคือเงินเข้าเยอะนะครับมั่นคงร่ำรวยได้เงินมาจับจ่ายใช้สอยหรือไม่ก็วางแผนเกี่ยวกับการใช้เงินด้วยนะครับความรักในครอบครัวดีนะครับลูกหลานบริวารมีส่วนร่วมในสิ่งดีๆนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นราชินี ดาบนะครับเรื่องของสุภาพสตรีชาววันอังคารนะครับวันนี้ก็อาจจะมีลักษณะพิเศษนิดหนึ่งนะครับคือเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มักจะตัดสินใจอะไรด้วยความรวดเร็วนะครับอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับต้องรอบคอบนิดนึงครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น Judgment นะครับเรื่องของโอกาสแนวโน้มที่ดี ชาววันอังคารจะได้รับข่าวที่ดีนะครับใครที่รองานรอเงินมีแนวโน้มจะได้รับนะครับมีโอกาสดีๆเรื่องของการงานมีเงินเข้ารับเงินเข้ามาตลอดนะครับในช่วงนี้และเรื่องของความรักก็จะดีขึ้นนะครับรวมทั้งการแก้ไขปัญหาสุขภาพด้วยวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเต็มที่นะครับก็อธิษฐานจิตขอพรได้ครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับเป็น3เหรียญโอกาสดีในเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับมีซิกเซนส์สัมผัสพิเศษด้วยในการที่จะรู้ว่าจะทำอย่างไรจึงจะมีเงินได้เงินมีเงินเข้าตลอดครับ สรุปดวงคนวันอังคารครับวันนี้ดวงมีจุดเด่นคือจุดที่ท่านจะได้รับความสมหวังนะครับในสิ่งที่รอคอยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งมาเต็มที่มั่นคงร่ำรวยบริหารการงานการเงินได้โดดเด่นมากใครที่รอข่าวเกี่ยวกับงานหรือว่าเงินก็จะสมหวังนะครับวันนี้มีลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาสร้างความรู้สึกว่าดีๆเข้ามาด้วยและก็ที่สำคัญนะครับวันนี้มีโชคลาภมีการเงินเข้ามาตลอดนะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธดวงวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภนะครับมาดูกันได้เลยครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้งานดีขึ้น เด่นขึ้นนะครับมีแนวโน้มที่ดีด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น2ถ้วย2ถ้วยคือการสื่อสารความเข้าใจซึ่งกันและกันการติดต่อการทำงานหรือไม่ก็มีแนวโน้มที่จะได้รับการพัฒนาต่อไปนะครับเข้าใจซึ่งกันและกันรวมทั้งการเริ่มต้นที่ดีของความรักด้วยนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น2เหรียญเรื่องของการบริหารเงินนะครับก็มีความจำเป็นวันนี้นะครับจะทำอย่างไรจึงจะทำให้เกิดการเงินที่ดีขึ้นหรือว่าจับจ่ายใช้สอยได้คล่องมือก็เป็นวิธีการที่ชาววันพุธจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น10ไม้เท้านะครับการงานจะโดดเด่นมั่นคงขึ้นนะครับมีงานใหม่งานใหญ่ๆรออยู่นะครับและมีโอกาสประสบผลสำเร็จด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภเป็นอัศวินไม้เท้านะครับคืองานดีขึ้น โอกาสก็อยู่ที่การงานจะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นได้รับงานใหม่ได้ตำแหน่งใหม่หรือไม่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงานด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธวันนี้การงานเป็นจุดเด่นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับจะรุ่งเรืองมั่นคงได้รับงานใหม่งานใหญ่สำคัญสำคัญเข้ามาหรือไม่ก็จะมีหน้าที่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมีการเดินทางไปทำงานที่ใหม่ด้วยโอกาสการเงินคือการจัดสรรการบริหารที่ดีแล้วจะมีความมั่นคงต่อไปความรักเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับสิ่งที่ดีก็พร้อมที่จะเข้ามาครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสนะครับมาดูกันได้เลยครับ ชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้ก็ควรจะระวังนะครับเพราะว่าอาจจะมีตัวแปรมีตัวแทรกมีปัญหาได้นะครับรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น5เหรียญเรื่องของรายจ่ายมาแรงนะครับวันนี้อาจจะมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากๆอาจจะมีความจำเป็นเข้ามาหรือไม่ก็จำใจต้องจ่ายนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือเหรียญนะครับเรื่องของงานนะครับก็ยังมีโอกาสที่ดี ในการที่จะได้งานหรือไม่ก็มีความสำเร็จลูกน้องลูกหลานบริวารร่วมกันทำอะไรดีๆขึ้นมาเป็นกิจกรรมใหม่ๆก็จะมีความสมบูรณ์ในเรื่องของงานด้วยและการเงินด้วยครับ ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นเดวิลนะครับเรื่องของอุปสรรคที่มีตัวแปรนะครับอาจจะมาด้วยในช่วงนี้งานก็ต้องระวังคืองานเยอะขึ้นนะครับทำสัญญาเจรจาตกลงการงานก็ต้องรอบคอบนิดหนึ่งเพราะว่าอาจจะมีบางงานที่เป็นปัญหาด้วยการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าท่านจะมีรายรับมีโอกาสที่ดีนะครับแต่ว่ารายจ่ายก็อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็จะเสียเงินแบบที่เราเสียรู้คนอื่นก็เป็นไปได้นะครับประเด็นความรักยังไม่ลงตัวนะครับวันนี้สุขภาพก็ยังต้องเพิ่มคำว่าดูแลครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นราชาถ้วยนะครับท่านอาจจะรู้สึกว้าเหวสับสนรอการเปลี่ยนแปลงนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้การงานก็จะมีเรื่องลูกน้องลูกหลานบริวารมีส่วนร่วมสร้างงานใหม่ๆกิจกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับการงานถ้ามองแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีงานเข้าเยอะแต่ว่าก็ต้องระวังบางงานอาจจะมีปัญหานะครับต้องรอบคอบนิดหนึ่งการเงินก็มีโอกาสที่ดีนะครับแต่ว่ารายจ่ายยังเยอะนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องเดือดร้อนมีใครบางคนทำให้ท่านเสียทรัพย์ด้วยนะครับความรักยังไม่ลงตัวสุขภาพยังต้องระวังบางทีท่านก็อาจจะรู้สึกว้าเหวสับสนนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันศุกร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ชีวิตมีทางออกนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วย มีโอกาสดีในการที่จะได้เรียนรู้และก็เริ่มต้นงานใหม่ๆได้นะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์นะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น พระสังฆราชนะครับตำแหน่งนี้ดีมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับมีครูบาอาจารย์นักปราชญ์ด้วยแนะนำบอกแนวทางนะครับคือท่านจะผ่านอุปสรรคได้เร็วขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เร็วมากกว่าปกตินะครับเพราะว่ามีเข็มทิศมีผู้ช่วยเหลือที่ดีมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือถ้วยนะครับก็ยังมีบรรยากาศที่ดีๆนะครับมีกิจกรรมใหม่ๆมีความรื่นเริงนะครับมีการพบเจอคนจำนวนมากๆเข้ามาด้วยนะครับและที่สำคัญมีความสุขทางใจนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็น7ไม้เท้านะครับการงานก็จะมีโอกาสเส้นทางของการแข่งขันการคัดเลือกหรือว่ามีกฎเกณฑ์กติกาเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะเป็นผลที่ดีนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภนะครับเป็น2ไม้เท้าโอกาสดีนะครับทั้งเรื่องงานเงินความรักด้วยมีการเดินทางเข้ามานะครับอาจจะรับงานใหม่หรือไม่ก็เพิ่มโอกาสที่ดีในเรื่องของงานเงินและความรักด้วยชีวิตก็เดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงได้ครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับมีครูบาอาจารย์มีผู้รู้แนะนำแนวทางหรือไม่ก็จะมีโอกาสที่ดีในการที่จะผ่านพ้นปัญหาพบกับทางลัดทางที่มีความมั่นคงต่อไปการงานดีขึ้นนะครับมีการเงินที่ดีตามมาด้วยการงานบางทีก็อาจจะมีการแข่งขันมีการคัดเลือกมีความเข้มข้นในเรื่องของการทำงานนะครับแต่โอกาสก็ยังเป็นของท่านและมีแนวโน้มที่ดีในการที่จะเดินหน้าต่อไปสู่ความรุ่งเรืองสู่อนาคตที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันเสาร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงและก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์นะครับเรามาเริ่มต้นตั้งแต่ไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Temperance นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับความเคลื่อนไหวเหมือนกับว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็นำสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินนะครับอาจจะเคลื่อนไหวช้านิดนึงแต่ก็เริ่มดีขึ้นนะครับจะรู้สึกว่าชีวิตมันผ่อนคลายหายใจสะดวกขึ้นนะครับสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น6ดาบนะครับก็ต่อเนื่องกันมาเลยนะครับในการคลี่คลายปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนแปลงและก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับท่านจะประสบผลสำเร็จมีอนาคตรอคอยอยู่นะครับมีโอกาสที่ดีเรื่องของการงานด้วยได้รับความสมหวังในสิ่งที่รอหรือไม่ก็ต่อสู้มานานๆก็จะมีโอกาสการเงินด้วยนะครับมีรายได้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3เป็น8ไม้เท้านะครับก็เติบโตกันได้เต็มที่ มีการขยายมีการสร้างโอกาสใหม่ๆนะครับและที่สำคัญนะครับมีแนวโน้มที่จะได้บ้านหรือไม่ก็เรื่องที่ดินนะครับเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่เด่นเข้ามาในช่วงนี้ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นอัศวินเหรียญโชคลาภก็มีแนวโน้มจะได้รับเงินนะครับใครที่รอเงินก้อนสักก้อนหนึ่งมีแนวโน้มที่ดีครับ สรุปดวงคนวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวถ่ายเทอะไรที่ไม่ดีเริ่มคลี่คลายได้นะครับแล้วก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักการงานก็จะมีความเคลื่อนไหวมากเป็นพิเศษนะครับขยายเติบโตได้เต็มที่นะครับหรือไม่ก็มีเรื่องของทรัพย์สินเป็นอสังหาริมทรัพย์เด่นเข้ามาด้วยอาจจะเป็นบ้านที่ดินนะครับและก็ที่สำคัญใครที่รอเงินอยู่มีโอกาสจะได้รับเงินส่วนนั้นนะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันนะครับอาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับเอาแต่เนื้อๆนะครับวันนี้ก็บอกเล่าเป็นแนวทางว่าดีหรือไม่ดีชัดเจนไปเลยนะครับท่านที่เข้ามาฟังมาดูก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้พี่น้องทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับสวัสดีครับ